สวัสดีค่ะ ทุกคนก็ต้องออกแบบกันค่ะ
Yes or no? Yes. You have passport, you same? Your passport. Keep this.
Where you stay?
มานั่งเล่นเฉยเรา
Yeah. Where you stay?
I'm staying close to you.
Go. Can go. Yeah. Can go. Check passport. You.
แก้ช้านะคะเราแก้ช้า หาดใหญ่ อันนี้หาดใหญ่หาดใหญ่ จริงๆแล้วแล้วเรา โสมขาวอะไรจะโสมเขียวอย่าง เปิงเปิง เปิงเป็นสาย ของแท้
ครับก็สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นไปตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับโดยท่านพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรนะครับท่านรองผบ.ตร.รักษาราชการแทนผบ.ตร.และท่านพลตำรวจเอกธนาชูวงศ์ครับท่านรองผบ.ตร.ที่กำกับดูแลศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติและเข้าเมืองผิดกฎหมายของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับได้สั่งการให้สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับเร่งรัดในการระดม จับกุมต่างด้าวที่เข้ามาประกอบธุรกิจผิดกฎหมายรวมทั้งดำเนินการตรวจสอบชาวไทยและชาวต่างชาติที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมเป็นกลุ่มแก๊งก็เข้ามาร่วมกันกระทำความผิดในประเทศรวมถึงการกระทำความผิด ก็ภายใต้การอำนวยการของท่านพลตำรวจโทอิทธิพลอิทธิสารรณชัยนะครับท่านผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและผมนะครับ ในการกำกับดูแลทั้งทางงานด้านการสืบสวนนะครับวันนี้ก็มีการแถลงข่าวคดีสำคัญที่นำมาแถลงกับสื่อมวลชนเพื่อให้ประชาชนรับทราบแล้วก็เป็นประโยชน์กับ ประชาชนของไทยเรานะครับก็จะเป็น ในส่วนของตม.3 แล้วก็ในส่วนของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง6นะครับคดีวันนี้ที่เป็นคดีน่าสนใจที่เอามาแถลงจะเป็นลักษณะของเรื่องขบวนการขนแรงงานซึ่ง สองส่วนนี้มันจะเป็นส่วนที่ สำคัญและน่าสนใจในการขยายผลในการจับกุมนะครับ คดี วันนี้จะมีการแถลงข่าวด้วยกันทั้งหมด4คดีนะครับคดีแรกจะเป็นการแถลงข่าวการจับกุมผู้บงการเครือข่ายคนต่างด้าวนะครับชื่อเครือข่ายเฮียไก่อลันนะครับ เครือข่ายของเฮียไก่อลันเนี่ยจะนำแรงงานหรือทำเป็นแรงงานเนี่ยไปส่งประเทศที่3มีความเชื่อมโยงกับคดี อีกหลายๆคดีด้วยกันนะครับเป็นการ บูรณาการของตม.3 นะครับวันนี้เนี่ยท่านพันตำรวจเอกเพลิน กลิ่นพยอมนะครับท่านรองผู้การตม.3 เนี่ยมาร่วมแถลงข่าวกับเราที่นี่นะครับแล้วก็ การทำงานเคสเนี่ยก็จะมีการประสานงานกับกองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง6ด้วยนะครับ อีกคดีหนึ่งที่ น่าสนใจนะครับคดีเมื่อกี้นะครับมันจะเป็น จับกุมทั้งหมด5คดีรวมทั้งหมดขยายผลแล้วเนี่ยมีการจากคดีนั้นเนี่ยมันมีการจับกุมอีก5คดีแล้วก็ผู้ต้องหาทั้งหมด14รายนะครับรายละเอียดเดี๋ยวจะมาคุยกันใน หลังจากนี้นะครับจะให้ท่านรองผู้การแล้วก็ท่าน เจ้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องเนี่ยอธิบายครับ คดีที่2วันนี้นะครับก็จะเป็นการจับกุมผู้ประสานงานปราบปรามอาชญากรรมพิเศษของกองบังคับการสืบสวนสอบสวนสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับร่วมกัน ในการทำคดีนี้นะครับความสำคัญของคดีนี้คือเราขยายผลไปได้อีกประมาณสัก5เครือข่ายนะครับในส่วนของ5เครือข่ายจะมีคดีเครือข่ายที่สำคัญจะเป็นผู้ต้องหาที่มีการขนแรงงานที่เป็นชาวจีนซึ่งเรา ทำการสืบสวนขยายผลเนี่ยพบว่าเป็น แก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับสำหรับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เครือข่ายที่ไปขนมีการขนจากชายแดนฝั่งใต้ทางมาเลเซียขึ้นมาภาคกลางนะครับจากกรุงเทพไปที่ ชายแดนฝั่งอรัญญประเทศนะครับอันนี้ก็มีการขยายผลอยู่เพื่อตรวจสอบว่าขบวนการขนแรงงานชาวจีนเหล่านี้เนี่ย มีการนำแก๊งคอลเซ็นเตอร์เข้าไปทำอะไรหรือไม่อย่างไรก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับแต่เรื่องของการขยายผลขบวนการขนแรงงานเนี่ยเราได้อีกทั้งหมดอีก5คดีด้วยกันนะครับเดี๋ยวรายละเอียดจะพูดกันได้ช้านะครับ การจับ เฒ่าโสมขาวนะครับหนีทุกคอนโดหรูกลางเมืองหาดใหญ่นะครับคดีนี้ก็เป็นคดีของตม.6 ที่น่าสนใจรายละเอียดเราก็จะมาคุยกันว่า เขาได้กระทำความผิดอย่างไรนะครับรวมถึงคดีสุดท้ายนะครับของตม.จังหวัดกระบี่นะครับ รวบหนุ่มบราซิล overstay แอบซุกอยู่เกาะพีพีนะครับพบประวัติการกระทำผิดมีการฉ้อโกงหลอกลวงคนในบราซิลมากมายนะครับก็เป็นคดีที่ น่าสนใจแล้วก็มีประวัติ โชคโชนนะครับเราจับกุมตัวได้แล้วก็นำเอามาดำเนินคดีได้นะครับก็ทั้งหมด4คดีด้วยกันในวันนี้นะครับ รายละเอียดในคดีแรกนะครับก็ยังขออนุญาตเชิญท่านพันตำรวจเอกเพลิน กลิ่นพยอมนะครับท่านรองผู้การตม.3ในการกล่าวเบื้องต้นแล้วก็ตม.6รวมถึงเจ้าหน้าที่
เป็นการดำเนินการตามนโยบายของตร.และก็ของกองบัญชาการ ตรวจคนเข้าเมืองนะครับหลังจากที่ท่าน ผู้บัญชาการมารับตำแหน่งเมื่อตุลาที่แล้วนะครับก็ได้กำชับและก็ให้กวดขันในเรื่องของ การจับกุมเรื่องของขบวนการนะครับอันนี้ก็เริ่มมาจากท่านรองนิดแล้วก็ เริ่มที่ตม.ก่อนนะครับแล้วก็ขยายขึ้นมาที่ตม.3ซึ่งเป็นเส้นทาง ที่เราตรวจพบในกระบวนการอันนี้ก็ เราจับกุม ที่ตม.สระแก้วเมื่อวันที่6นะครับแล้วก็ขยายผล
ท่านรอง พรรณนะ รองผู้ว่าการและพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ในส่วนการปฏิบัติ ของ กองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง6นะครับตามที่ท่านรอง พรรณนะได้เรียนไปแล้วนะครับ ตามนโยบายของท่านรักษาการผบ.ตร.นะครับท่าน รอง กิติรัตน์ ปานเพชรและก็ท่านนาชูวงศ์นะครับ จับกุมคนต่างด้าวที่เข้ามาในราชอาณาจักรนะครับ รวมทั้งการดำเนินการตรวจสอบ คนไทยด้วยนะครับที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมในการที่จะ มากระทำความผิดอยู่ในประเทศก็ดีหรือเคยกระทำความผิดที่ต่างประเทศมาแล้วก็ดีนะครับก็ได้ดำเนินการตามนโยบายตามสั่งการนะครับ
สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ สำหรับเคสนายไก่นะครับเป็นเคสจับกุมร่วมกันระหว่างกอง4บกตม3ตมสระแก้วนะครับแล้วก็ ภูธรจังหวัดสระแก้วนะครับ เป็นเคส จับตามหมาย ชื่อนายไก่นะครับ เป็นบุคคล เป็นระดับสั่งการมีความเชื่อมโยงในพื้นที่ทั้งบกตม3และบกตม6นะครับ โดยจับตามหมายในความผิดฐาน ร่วมกันช่วยเหลือซ่อนเร้น ช่วยเหลือหรือช่วยด้วยการใดๆแก่บุคคลต่างด้าวชาวบังกลาเทศนะครับที่หลบหนีเข้ามา โดยผิดกฎหมายนะครับ ตามหมายจับศาลจังหวัดสระแก้วที่ 28/67 ลง 7 ตำบลบางน้ำเย็นนะครับตำบลบางน้ำเย็นจังหวัด สระแก้วนะครับ ตัวในไก่นะครับสืบเนื่องจาก เมื่อวันที่ 9 ธันวาคมปีที่แล้วนะครับ จังหวัดสระแก้วนะที่มีการจับกุม ชาวบังกลาเทศไปถูกหนีไป
นะครับผู้แทนเนี่ยได้พูดถึงคดีที่เกิดขึ้นที่คลองหาดนะครับ ที่ในช่วงเดือนธันวาคมปี 66 นะครับเราจะพบว่าเครือข่ายนี้มีความเคลื่อนไหวตั้งแต่ปลายปี 66 เป็นต้นมาโดยการสั่งการของนายไก่นะครับซึ่งนายไก่เนี่ยบทบาทก็คืออะไรบทบาทก็คือตัวผู้ประสานงานตามแนวชายแดน นะครับอรัญญประเทศและกัมพูชา โดยนายไก่เนี่ยจะประสานงานกับนายหน้าชาวกัมพูชาที่อยู่ฝั่งปอยเปตนะครับชื่อนายใหญ่ นะครับโดยจะทำหน้าที่2หน้าที่คือ1ประสานงาน2ทำหน้าที่ในการขนแรงงานต่างด้าวในพื้นที่ชายแดนมายังพื้นที่ฉะเชิงเทรา นะครับซึ่งทางตม.3 ได้พูดถึงเครือ คดีคลองหาดไปแล้วนะครับแล้วก็มีการออกหมายจับนะครับซึ่ง นายไก่เนี่ยจะมีความ เชื่อมโยงกับนายณรงค์นะครับหรือนายจอยโดยให้นายณรงค์เนี่ยนะครับทำหน้าที่เป็นหัวหน้าทีมในการนำพาคนต่างด้าวนะครับจากพื้นที่ฉะเชิงเทรานะครับลงไปยังพื้นที่ภาคใต้เพื่อออกประเทศมาเลเซียนะครับนายณรงค์ก็จะจัดหาทีมนะครับซึ่งเราพบว่าคดีที่มีความเชื่อมโยงกับนายณรงค์นะครับในไก่มีเพิ่มนอกจากคดีของหาดเพิ่ม4คดีครับ โดยคดีแรกนะครับเป็นคดีที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนมกราคมนะครับซึ่งมีการจับกุมนายกฤษณะ นะครับ ได้ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งนะครับในพื้นที่หาดใหญ่ นะครับแล้วก็ มีการขยายผลนะครับที่ขนขาไปนราธิวาสได้3คน นะครับตามชาร์ตนี้นะครับ ซึ่งทีมขนชื่อนายอาริยะนะครับซึ่งอาริยะเนี่ยจะมีการติดต่อกับนายกฤษณะโดยกฤษณะเนี่ยได้รับว่าจ้างสั่งการจาก นายณรงค์หรือนายจอยนะครับเราสามารถจับกุมได้ทั้ง4คนในที่เกิดเหตุนะครับโดยนายอาริยะเนี่ยนะครับรับว่า ได้รับการว่าจ้างมาจาก นายซูโรนะครับซึ่งเป็นประชากรอยู่ในพื้นที่ตากใบนะครับนราธิวาสแต่นะครับเคลื่อนไหวอยู่ ทางฝั่งมาเลเซียนะครับเพื่อนำพาคนต่างด้าวออกไปยังประเทศมาเลเซียนอกจากนั้นเรายังพบว่าหลังจากที่นายอาริยะนี่ครับถูกดำเนินคดีแล้วนะครับมีการประกันตัวแล้วก็มาถูกจับกุมอีกครั้งหนึ่งในช่วงวันที่ 8 มกราคมร่วมกับนายพาทวี นะครับในพื้นเป็นจุดตรวจของทหารพราน 40-5 นะครับ ในพื้นที่ของปัตตานีครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับในคดีต่อมานะครับ เรายังสามารถขยายผลในการจับกุมในพื้นที่ของยี่งองนะครับโดยจุดตรวจของทหารพรานเช่นกันนะครับในพื้นที่ยี่งองนะครับโดยมีการจับกุมนายอาเมรีนะครับซึ่งนายอาเมรีเนี่ยนะครับ รับจ้างขนจากสงขลาไปนราธิวาสนะครับโดยมีการ รับต่อจากนายภูมิพัฒน์ซึ่งนายภูมิพัฒน์เนี่ยตอนนี้ก็เป็นผู้รับการสั่งการในคดีนี้นะครับเรามีการรวบรวมพยานหลักฐานในการออกหมายจับนะครับทั้งสองคนครับอยู่ระหว่างการดำเนินการนะครับส่วนคดีแรกนี้เรามีการออกหมายจับและจับกุมแล้วนะครับส่วนในคดีต่อมานะครับ เป็นคดีในช่วงเดือนมีนาคมนะครับซึ่ง เป็นคดีในเรื่องมีนาคมนะครับซึ่งมีการ จับกุมนายพัสพลนะครับพร้อมผู้ร่วมขบวนการ5คนด้วยกันนะครับส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของเครือญาตินะครับมีการจับกุมได้ที่ในเขตพื้นที่ชัยยาต่อเนื่องพุนพินนะครับซึ่งการว่าจ้างสั่งการก็มาจากนายณรงค์เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าทั้ง4คดีเนี่ยนะครับผู้สั่งการคือนายณรงค์หรือนายจอยและเราสามารถออกหมายจับไปได้แล้ว2หมายและเราจับกุมได้แล้วนะครับยังเหลือคดีนี้ซึ่งเราอยู่ระหว่างการรวบรวมเราจะพบว่าเราสามารถดำเนินคดีได้แต่ต้นทางก็คือในไก่นะครับจนถึงปลายทางนะครับจนถึงทีมขนตั้งแต่ช่วงชายแดนมาฉะเชิงเทราจากเชิงเทรามาสงขลาและสงขลาลงไปยังนะครับชายแดนนราธิวาสณขณะนี้ก็ตามคดีซึ่งมีความเกี่ยวพันทั้งหมด5คดีนะครับแล้วก็ยอดจับกุมตามที่ทางธรรมศาสตร์ได้เรียนให้สื่อมวลชนท่านทราบขณะนี้นะครับ ในข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเรามีการ วิเคราะห์ข้อมูลและเก็บข้อมูลเข้าถังและเราอยู่ระหว่างการสืบสวนขยาย ผู้ร่วมขบวนการที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมต่อไปครับ
กรานะครับ ก็มีการจับกุม นายกรวิทย์นะครับเป็นคนขับรถนะครับ แล้วก็พร้อมชาวบังกลาเทศ4คนนะครับ เมื่อจับกุมนะครับ ก็ได้ร่วมกันสืบสวนขยายผลกับตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรนะครับ ก็พบว่า ได้รับจ้างนะครับมาจากนางสาวชลิสานะครับ แล้วก็ในวันที่เกิดเหตุนะครับ ก็มีรถอีก2คันนะครับที่หลุดไปได้นะครับ ก็เราก็ได้รวบรวมพยานหลักฐานนะครับ ออกหมายจับนายปรีชาและนายยุทธพงศ์นะครับ แล้วก็ต่อมาก็ร่วมกับ บก.สืบสวนสตม.นะครับจับกุมผู้ต้องหาทั้ง3รายนะครับได้ นะครับ ต่อมานะครับ เวลา ใกล้เคียงกันนะครับ ในวันที่1 กุมภาพันธ์นะครับ ก็ตม.จังหวัดสงขลาก็มีการจับกุมนะครับ ผู้ต้องหาอีก2คนนะครับ โดยมีนายยุทธพงศ์อยู่ด้วยนะครับ พร้อมกับชาวบังกลาเทศอีก10คนนะครับ ก็พบว่าได้รับการว่าจ้างมาจากนาย กรวิทย์อีกเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งนายกรวิทย์ก็ได้รับการว่าจ้างมาจาก ซึ่งชาวบังกลาเทศทั้งหมดนี้นะครับ มาจากชายแดนด้านจังหวัดสระแก้วนะครับ จะลงไปยังประเทศ8ราย8หมายนะครับจับกุมคนต่างด้าวทั้งหมด42คน แล้วก็ยึดยานพาหนะได้ทั้งสิ้น6คันนะครับ จบการรายงานครับ
รวมแล้วก็เป็นรวมแล้วเฉพาะอันละเชื่อมโยง5คดี5คดีก็10คดีละ ในส่วนของการเชื่อมโยงของ10คดีเนี่ยยังมีผู้กระทำความผิดร่วมกันอีกหลัก เป็นหลัก10คนรวมถึงที่ต้องออกหมายจับเพิ่มครับข้อมูลทั้งหมดเนี่ยถูกเก็บ รวบรวมอย่างเป็นระบบแล้วก็นำไปขยายผลทำให้เกิดการขยายคดีประเภทนี้ได้แล้วก็เชื่อว่าในอนาคตเนี่ยในการทำงานเราก็คงจะต้องสามารถที่จะจับกุมพวกนี้ได้อีกแล้วก็สามารถจะหยุดยั้งขบวนการนี้ได้นะครับอาจจะมีเพิ่มมาอีกแต่ว่าเราคิดว่าเราคงยังสามารถที่จะสืบสวนจับกุมได้ต่อไปครับก็ขอบคุณในเรื่องของกระบวนการ ผลแรงงานด้วยที่แต่ละกองบังคับการพยายามดำเนินการตามนโยบายของสตม.จนเป็นการ ขยายผลแล้วก็จับกุมได้เป็นอย่างเป็นระบบครับ
ขอแถลงข่าว คดีจับเข้าสงครามคดี คอนโดหรูกลางเมืองหาดใหญ่ครับสืบเนื่องจาก พลเมืองดีนะครับได้แจ้งทางสืบสวนตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสงขลาครับว่ามีคนต่างด้าว มีพฤติกรรมน่าสงสัยซึ่งพำนักอยู่ในคอนโดมานานและไม่มีการทำงานที่เป็นหลักแหล่งจึงได้ทำการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสงขลาเข้าทำการตรวจสอบครับ ซึ่งทางชุดสืบสวนจังหวัดสงขลาจึงได้ทำการเข้าติดตามผู้ต้องสงสัยในคดีดังกล่าวทราบว่าได้พักอยู่ในคอนโดหรูนั้นจริงจึงได้ทำการเข้าติดตามครับ พบว่าผู้ต้องสงสัยได้ลงมาจากคอนโดดังกล่าวจึงได้เข้าทำการตรวจสอบทราบว่า ผู้ต้องสงสัยดังกล่าวชื่อนายพัคซอนยอนครับอายุ 51 ปีสัญชาติเกาหลีครับ จึงได้ขอตรวจสอบหนังสือเดินทาง และได้นำทำการตรวจสอบในระบบสารสนเทศของตรวจคนเข้าเมืองครับทราบว่าในราชอาณาจักร สิ้นสุดจำนวน 1,578 วันหรือประมาณ 4 ปีเศษครับ จึงได้แจ้งข้อกล่าวหาและก็นำส่ง พนักงานสอบสวนสภ.หาดใหญ่ และใน การ จับกุมดังกล่าวซึ่งทางสืบสวนตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสงขลาต้องสงสัยว่านายควักอยู่เกินมา 4 ปีกว่า จึงได้ทำการนำข้อมูลดังกล่าวประสานไปยังสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเกาหลีครับซึ่งก็ทำให้ทราบว่านายควัก ต้องหาในคดีล่วงละเมิดทางเพศอีก2คดีที่เกาหลีครับในปี 2549 และ 2552 ซึ่งจึงได้แจ้งทางผู้บัญชาและได้ประสานทางสถานเอกอัครราชทูตต่อไปครับขอบคุณมากครับ
ครับก็
พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ผมว่าที่พันตำรวจตรีสันติพจน์ เรืองนะครับสารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดกระบี่ครับ ขออนุญาตเป็นผู้นำเสนอในเคสนี้นะครับ ตม.จังหวัดกระบี่นะครับรวบหนุ่มบราซิลอยู่เกินกำหนดอนุญาตนะครับแห่งทุกเกาะพีพีนะครับพบมีประวัติการกระทำความผิดเกี่ยวกับการฉ้อโกงและหลอกลวงในบราซิลนะครับ เคสนี้นะครับสืบเนื่องจาก ตม.จังหวัดกระบี่นะครับก็สัญชาติบราซิลนะครับ มีพฤติการต้องสงสัยว่าน่าจะ อยู่เกินกำหนดอนุญาตนะครับแล้วก็เข้ามาพักอาศัยในพื้นที่เกาะพีพีนะครับซึ่ง เมื่อได้รับเบาะแสนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ ลงสืบสวนหาข่าวแล้วก็เฝ้าติดตามนะครับเพื่อจะคุมตัวเคสนี้นะครับแต่ว่าก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับเนื่องจากว่าตัวผู้ต้องสงสัยเนี่ยอยู่ไม่เป็นหลักแหล่งนะครับเปลี่ยนที่พักอาศัยไปเรื่อยๆนะครับจน เราสามารถสืบทราบถึง ตำหนิรูปพรรณและก็ที่พักอาศัยของคนต่างด้าวได้นะครับ ก็ได้ไปตรวจสอบนะครับ ก็พบตัว คนต่างด้าวนะครับ นั่งอยู่บริเวณหน้า หลังกระบี่คอนเน็กนะครับ ผู้ต้องสงสัยนะครับ ก็จากการตรวจสอบหนังสือเดินทางนะครับ และข้อมูลในระบบสารสนเทศ สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับ พบว่านายลวนเนี่ยเดินทางเข้ามาและได้รับอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรนะครับ ถึงวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ ซึ่ง หลังจากที่สิ้นสุดการอนุญาตแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีการขออยู่ต่อหรือว่าเดินทางออกไปนอกราชอาณาจักรแต่อย่างใดนะครับ ก็เจ้าหน้าที่ก็ได้จับกุมนะครับ เป็นข้อหาเป็นคนต่างด้าวอยู่ในราชอาณาจักรโดยการอนุญาตสิ้นสุดนะครับ overstay จำนวน 54 วันนะครับส่งรายงานข้อมูลกับทางสถานทูตบราซิลประจำประเทศไทยนะครับเพิ่ม
นะครับเราสามารถที่จะจับกุมคนที่ เข้ามาในประเทศไทยแล้วก็มีประวัติการกระทำความผิดได้ด้วยแล้วก็อยู่ในประเทศไทยก็มีความผิดด้วยก็ออกไปจากประเทศไทยเราไม่กระทำความผิดต่อไปนะครับก็ขอบคุณ ทุกๆฝ่ายไม่ว่าจะเป็นบก.ตม. 3บก.ตม. 6บก.สืบสวนนะครับที่ช่วยในการทำงานตามนโยบายของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ก็แถลงครบทุกคดีแล้วครับขออนุญาตเชิญสื่อมวลชนมี